สวัสดีครับ พบกันทุกเช้านะครับกับ UTRADE Morning Call สรุปประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวโน้มการลงทุนในวันนี้นะครับเมื่อวานตลาดหุ้นก็ถือว่าปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาแรงพอสมควรนะครับมาปิดที่บริเวณแถว 1,100 จุดเพิ่มขึ้นประมาณ 3.5% นะครับก็ก่อนที่จะมาไล่เรียงว่ามีประเด็นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูบรรยากาศตลาดต่างประเทศนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้กลับมาดูว่าภาพของตลาดที่ขึ้นแรงเนี่ยจริงๆแล้วมันมีประเด็นบวกอะไรที่เข้ามาบ้างจริงเมื่อวานเราก็คุยไปบ้างบางส่วนแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงลองมาติดตามประเด็นดูนะครับโอเคนะครับก็ขออนุญาตไปที่ตลาดต่างประเทศนิดหนึ่งนะครับ บรรยากาศของการลงทุนในตลาดต่างประเทศเมื่อวานก็จะเห็นว่า ปรับตัวบวกขึ้นนะครับโดยทางฝั่งของยุโรปก็ปรับขึ้นประมาณ 1% นะครับแล้วก็ในฝั่งของอเมริกาก็ประมาณ 1% นิดๆนะครับ NASDAQ 1.4% ด้วยนะครับ แล้วก็เช้าวันนี้ตลาดเอเชียเองก็ยังคงบวกต่อนะแต่ว่าก็จะอยู่ประมาณแถว 0.6% นะฮ่องกงอาจจะเยอะหน่อย 1% นะครับแล้วก็คนอื่นๆก็สัก 0.4 0.5 นะก็ ต้องบอกว่าภาพของเมื่อวานเนี่ยบรรยากาศของตลาดโลกเองจริงๆก็เป็นการบวกจากเรื่องของประเด็นความ ขัดแย้งที่มันน่าจะเบาบางลงหรือว่าจริงๆแล้วสถานการณ์ในฝั่งของตะวันออกกลางที่มันน่าที่จะลดลงนะคือต้องบอกว่าหลังจากมีข่าวคุณทรัมป์บอกว่าจะเฮ้ยหยุดยิงกันได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วมันก็ยังมีการออก มีลูกแถมนะในฝั่งของทั้ง อิหร่านทั้งฝั่งของทางด้านตัวอิสราเอลนะอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็นลักษณะของการประปรายมากขึ้นแล้วก็ไม่มีอาการที่อิสราเอลเนี่ยจะแสดงการโต้ตอบอเมริกานะคืออาจจะมีการโต้ตอบทางอิสราเอลหรือยิวเนี่ยเพื่อเป็นการรักษา ภาพพจน์หรือรักษาท่าทีแต่ก็จะเห็นว่ามันเป็นลักษณะที่เหมือนกับเป็น symbolic ในการตอบโต้มากกว่าเพราะฉะนั้นในภาพตัวนี้ก็เลยทำให้ตลาดเองก็ถ้าเราดูจากราคาน้ำมันดูจากสถานการณ์ต่างๆแล้วเนี่ยก็แปลว่าตลาดเองก็น่าจะเชื่อว่ามันจะไม่ลุกลามอย่างเช่นตอนนี้เราดูเจนว่า Brent เนี่ยลงมาเหลือ67เหรียญแล้วนะครับ West Texas เนี่ยอยู่ประมาณสัก65เพราะฉะนั้นก็ภาพตัวนี้ imply ว่าตลาดมองว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันรุนแรงนะครับทีนี้มาดูต่อนะนอกจากฝั่งของประเด็นต่างประเทศแล้วเนี่ย เราก็เห็นว่าเมื่อวานเนี่ยมีการ testimony นะของคุณเจอโรม พาวเวล ที่ไปคุยกับทางด้าน สภานะครับต้องบอกว่าในการคุยของคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยก็พูดหลายอย่างนะยังไม่พูดเรื่องของการลดดอกเบี้ยเลยนะพูดถึงเรื่องของตัวความเสี่ยงทางด้านราคาเงินเฟ้อที่มันอาจจะยังมาในช่วงสั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเรื่องของตัว ภาษีการค้านะซึ่งมันอาจจะไปทำให้ ในด้านดัชนีราคามันยังขยับขึ้นได้ แต่ตลาดไม่มองลบนะตลาดมองบวกนะคือต้องบอกว่าในภาพที่คุณเจอโรม พาวเวลพูดเนี่ยมันยังไม่สนับสนุนเรื่องการลดดอกเบี้ยเลยนะแต่ว่า ตลาดเองมองว่าการที่คุณเจอโรม พาวเวลเองสามารถที่จะไม่ลดดอกเบี้ยได้หรือชะลอได้แสดงว่าจริงๆแล้ว มองไปข้างหน้าแล้วเนี่ยสถานการณ์ของผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากภาษีการค้าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แรงคือสมมุติว่าถ้ามันแรงมากๆเห็นโมเมนตัมไม่ดีแล้วเนี่ยคุณเจอโรม พาวเวลเองอาจจะต้อง ลดดอกเบี้ยเป็นการเตรียมการเอาไว้ก่อนแต่เราเห็นว่าคุณเจอโรม พาวเวลเองยังนั่งใจเย็นไม่ร้อนลดดอกเบี้ยเนี่ยก็ตลาดเองก็มองภาพตรงนี้ว่าแสดงว่าเศรษฐกิจอเมริกาเข้มแข็งแล้วก็ยังไม่ได้มีโมเมนตัมที่มันน่ากังวลนะก็เลยทำให้ถ้าเราไปดูนะครับเมื่อวานผลตอบแทนพันธบัตร10ปีอเมริกาเองก็ทยอยลดลง นะก็เห็นว่าจากที่มันเคยขึ้นไปถึงประมาณแถวๆ4กว่าๆ 4.57 นะตอนนี้ลงมาเหลือ 4.3 แล้วก็ตลาดเองก็มองว่ามีโอกาสจะลงมาแถวๆ 4% ได้เช่นเดียวกันนะครับนั้นตัวนี้ก็คงรอติดตามดูแล้วกันว่าภาพนี้มันจะทยอยเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่อย่างน้อยสุดในตอนนี้ต้องบอกว่าความกังวลเรื่องเงินเฟ้อไม่ได้เยอะนะแล้วก็โอกาสที่จะเห็นแต่ละอย่างมันค่อยๆดีขึ้นหรือชะลอขึ้นเนี่ยหรือปัจจัยในเรื่องของตัวความกังวลเรื่องของตัวพันธบัตรที่เคยกังวลภาวะเศรษฐกิจ โลกเศรษฐกิจอเมริกาหรือภาวะความเสี่ยงต่างเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อ ก็จะมีนอกจากประเด็นเรื่องนี้แล้วเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างก็ถ้ามาดูในฝั่งของทางด้าน ปัจจัยบ้านเราก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็จะเริ่มหลายๆอย่างน้ำหนักก็จะเริ่มกลับมาอยู่ที่บ้านเรานะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือต้องบอกว่ามันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องตัวการออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ย นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเช่นตัวของทางด้าน ก็จะเห็นว่ามีหลายมาตรการนะครับแต่ทีนี้ ต้องบอกว่า ใน4มาตรการในงบประมาณ 1.15 แสนล้านบาทที่เป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะมี4อันมีเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานมีเรื่องของตัวการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีในส่วนที่เกี่ยวกับตัวของ มีในส่วนที่เกี่ยวกับการลดผลกระทบของการส่งออกนะครับเพิ่มผลิตภาพนะแล้วก็ไปหนุนเศรษฐกิจชุมชนอื่นๆเนี่ยนะครับทั้งหมดก็ 1.15 แสนล้านนะครับ ทีนี้มันจะมีตัวที่ ต้องพูดถึงก็คือตัวของท่านท่องเที่ยวจริงๆก็เคย ต้องบอกว่าโอ้ข่าวมาตั้งนานสุดท้ายไม่เกิดสักทีนะสุดท้ายก็น่าจะเกิดละรอบนี้ก็คือเที่ยวไทยคนละครึ่งนะหลายคนก็เตรียมตัวไว้ได้ ก็ไปโหลดแอปพลิเคชันไว้ก่อนแล้วก็ลงทะเบียนในวันที่1กรกฎาคมนะได้5คืนโดยได้สิทธิ์ในการลดหย่อนสูงสุดเนี่ย 50% ไม่เกิน 3,000 บาทนะครับอันนี้แปลว่าถ้าเราไป พักห้องพัก 6,000 เราก็ได้ 50% นะครึ่งหนึ่ง 3,000 แต่ถ้าไปพัก 7,000 นะก็ได้ไม่เกิน 30% ก็ไม่ได้ไม่เกิน 3,000 บาทอยู่ดีนะก็ ทีนี้ ต้องบอกว่า ถ้ามาดูแล้วมันก็จะมีแต่ว่าต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ 50% ตามเสมอนะสมมติว่าเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยรัฐช่วย 50 แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์รัฐบอกว่าเป็นคนเที่ยวเยอะแล้วรัฐช่วยแค่ 40% นะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ อาจจะตัวเงินไม่เยอะนะเพราะเราลองคิดดูก็ได้นะ 500,000 สิทธิ์เนี่ย คูณ 3,000 โอ้เท่าไหร่ 1,500 ล้านเองนะเงินไม่เยอะเลยนะแต่ว่ามันก็คงจะอยู่ในกลุ่มของผู้ประกอบการรายใหญ่ๆนะหรือจริงๆแล้วบางคนก็อาจจะเป็นผู้ประกอบการที่มีค่าห้อง 2,000 3,000 นะแต่เราก็แน่นอนว่าได้ 50% ก็สมมติ 2,000 ก็ได้ 1,100 นะครับดังนั้นก็ตรงนี้ ก็คงจะไปกระตุ้นบรรยากาศของการท่องเที่ยวในช่วงนี้นะก็คือใช้สิทธิ์ได้เนี่ย4 กรกฎาคมถึง 31 ตุลาคมก็ดีเพราะว่ามันคือไตรมาส 3คือเราจะเห็นว่าปกติแล้วเศรษฐกิจตรงการท่องเที่ยวเราเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยดีในช่วงไตรมาส 2 เป็น low season โดยเฉพาะเดือนพฤษภาคมเดือน 5 นะครับที่เป็น bottom ของตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นภาพของการที่ ดีขึ้นแล้วก็ กันยายนก็มักจะมีจังหวะเหี่ยวนะคือถ้าใครไปดูตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติไทยมันจะเป็นเหมือน W ขาเขย่งก็คือ W ขาแรกประมาณเดือน5 W ที่2ก็คือเดือน9ที่มันจะเป็นช่วงต่ำๆแต่ทีนี้เราก็เห็นว่าพอมีมาตรการนี้ดึงคนไทยกลับมาเที่ยวนะแล้วก็อาจจะเพราะว่าเราไปพักห้องพัก 6,000 ได้เหลือราคา 3,000 เนี่ยมันก็เป็นราคาที่น่าเที่ยวบางทีได้ห้องใหญ่ขึ้นหรือไปโรงแรมที่ดีขึ้นหน่อยนะครับก็ทำให้ตัวนี้น่าจะเป็นปัจจัยที่ช่วยดึงภาพของกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยให้ฟื้นตัวในเชิงไตรมาส 3 ปกติมันฟื้นอยู่แล้วนะในเชิงของตัว seasonality แต่ตรงนี้มันก็เหมือนกับเป็นการให้ความมั่นใจได้มากขึ้นและถ้าสมมตินักท่องเที่ยวต่างชาติเองมาฟื้นตัวในช่วงไตรมาส 3 ตาม seasonal ปกติด้วยเนี่ยมันก็แปลว่าเราน่าจะเห็นภาพของการฟื้นตัวที่ดีของหุ้นท่องเที่ยวซึ่งมันปรับตัวลงมาหรือว่าสะท้อนความเสี่ยงหลายๆอย่างไปแล้วนะครับก็ในภาพตัวนี้ก็เลยทำให้แต่ทีนี้เมื่อวานหุ้นท่องเที่ยวที่ขึ้นก็จะเป็นหุ้นโรงแรมซะเยอะเพราะว่าไอ้มาตรการนี้มันช่วยโรงแรมนะครับก็ 3,000 แล้วก็เราจะได้ค่าอาหารประมาณเป็นคูปองเนี่ยคืนละ500นะดังนั้นก็อยู่กี่คืนก็เท่ากับว่าเราเที่ยวครั้งหนึ่งเนี่ยก็ได้สักประมาณ 3,500 นะเต็มที่นะครับนะก็ตัวนี้ก็จะเป็นวงเงินแต่ถึงเวลาจริงเราใช้ครบไม่ครบหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะทีนี้ ถ้ามาดูแล้วนะครับต้องบอกว่ามันก็อาจจะนอกจากกลุ่มท่องเที่ยวแล้วเนี่ยกลุ่มของอะไรที่มันเกี่ยวพันกับการท่องเที่ยวอย่างเช่นเมื่อวาน CP Extra ก็ขึ้นมาค่อนข้างจะดีนะครับCP Extra ที่ขึ้นมาค่อนข้างจะดีส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าก็เขาทำอาหารที่มันเกี่ยวกับ HoReCa Hotel Restaurant Catering เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าพวกท่องเที่ยวไปได้ดีโรงแรมมีแขกเข้าพักเยอะมีการทำอาหารมีการ ภัตตาคารต่างๆก็มันก็จะส่งผลบวกที่มันกระทบชิ่งมายังตัว CP Extra ได้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าก็จะมีอีกประเด็นที่มาลุ้นกันก็คือเรื่องตัวการประชุมกนง.นะครับ ในการประชุมกนง.วันนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่า เรียกว่าไงเอาการประชุมกนง.ในภาพรวมก่อนก็ต้องบอกว่า ถ้าใช้คำให้มันเข้าใจเห็นภาพก็คือว่าไม่ลดครั้งนี้ก็ต้องลดครั้งหน้านะพูดอย่างนี้น่าจะเข้าใจก็แปลว่าเฮ้ยมันต้องลดแหละนะคือไม่ลดรอบนี้ ดึงเชงก็ไปลดรอบหน้าอยู่ดีเพราะว่าโมเมนตัมเศรษฐกิจหลายๆตัวมันชะลอตัวลงแต่ทีนี้มันก็มีคนเสนอว่าเฮ้ยถ้ามันต้องลดครั้งนี้ครั้งหน้าลดมันไปเลยดีกว่าอย่างน้อยสุดเหมือนฉีดวัคซีนน่ะลดไว้แล้วมันก็ป้องกันแล้วก็ช่วยให้หลายๆคนเนี่ยมันมีสถานการณ์ดีขึ้นดีกว่าปล่อยให้อาการมันหนักแล้วอ่ะเหมือนกับเราเป็นหวัดแล้วจะกินยาต้านไวรัสเนี่ยต้องกินตั้งแต่ตอนเริ่มรู้ตัวแรกๆนึกออกไหม ไม่ใช่ไปกินตอนที่แบบโอ้โหเฮ้ยไข้หนักเพียบอาการจะลงปอดอย่างเงี้ยไปกินตอนนั้นมันไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่นะดังนั้นก็แปลว่าถ้าเรามองการลดดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเหมือนการกินยาต้านไวรัสก็คือก็ต้องอัดให้มันเร็วเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราก็เห็นว่าภาพตัวนี้มันมีความเป็นไปได้ที่วันนี้เราอาจจะเห็นการประชุมกนง.มีการลดดอกเบี้ยนโยบายนะปีนี้น่าจะลดอีก2ครั้งนะครับก็แปลว่ารอบนี้อาจจะลดเลยแล้วรอบหน้าสิงหาคมก็อาจจะมีการลดต่อเนื่องตามกันมาได้ก็ได้เป็นการสร้าง buffer ให้กับด้านเศรษฐกิจเนี่ยในการที่จะรับมือความไม่แน่นอนความผันผวนที่มันจะเกิดขึ้นกับภาพของสงครามการค้าในช่วงครึ่งปีหลังยังไม่มีใครรู้นะครับว่าวันที่9กรกฎาคมครบ90วันของตัวภาษีการค้าแล้วเนี่ยคุณทรัมป์จะเอายังไงต่อจะยืนระดับ 10% หรือว่าจริงๆจะแกล้งขยับขึ้นเป็น 15% เพื่อ อะไรอะเร่งการเจรจาต่างๆเราไม่รู้แต่น้อยที่สุดเนี่ยเราก็เห็นว่าภาพตัวนี้มันก็มีหลายๆปัจจัยที่ทำให้กนง.น่าจะ ป้องกันไว้ก่อนนะหรือมี preemptive move ในการที่จะลดดอกเบี้ยนะครับทีนี้มีอะไรอีกนะต้องบอกว่าก็ทางด้านของตัว นะก็ต้องบอกว่าถ้ามาดูแล้ว ทางด้านตลาดหลักทรัพย์เองก็เที่ยวนี้ทำงานเร็วชื่นชมนะครับก็คือ วันจันทร์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ ตลาดทรัพย์ เห็นว่าวันจันทร์มันมีเรื่องของการรบในตะวันออกกลางใช่ไหม ก็เลยมีการปรับเกณฑ์มาตรการซื้อขายชั่วคราวโดยการ ลดตัวของทางด้าน ceiling and floor แล้วก็ dynamic price band นะ ceiling and floor ก็เป็นจาก 30 ก็เหลือ 15 dynamic price band จาก 10% ก็เหลือ 5% แต่ทีเนี้ยพอสถานการณ์มันเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันดูไม่ได้แย่มากทุกอย่างมันดูโอเคนะครับแล้วก็เราก็เห็นภาพที่มันบรรยากาศที่มันค่อนข้างดีขึ้นเนี่ย พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บก็ควรไอ้มาตรการชั่วคราวก็ไม่ควรจะใช้นานเพราะฉะนั้นก็เลยมีการยกเลิกมาตรการชั่วคราวแล้วก็กลับไปใช้ระดับเดิมมันก็คือ ceiling and floor ในที่ 30% แล้วก็ dynamic price band เนี่ยที่อยู่ประมาณ 10% ทีเนี้ยคนก็ หนาวเลยคือคนก็กลัวเพราะว่า คนที่กลัวคือคนที่มีหุ้นที่มันโดน force sell โดน margin อยู่นะครับอย่างตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่าการ force มา2วันเนี่ยติด floor เนี่ย มัน ต้องบอกว่าไงอ่ะมัน 15% เนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้ว volume ไม่ได้เยอะเลยนะลองไปดูนะคือมีหลายคนถามว่าแล้วไอ้ที่มัน force กันจะ force หมดเมื่อไหร่คำตอบก็คือ โอ้ ไม่รู้จะตอบเมื่อไหร่ดีอ่ะนะ เพราะว่าลองสังเกตดูนะครับ2วันที่มันมีการลดวันละ 15% ใช่ไหม แต่การขายหุ้นที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันเนี่ยมันอยู่ปริมาณไม่ได้เยอะนะ จะเห็นว่าอย่าง20เนี่ยมี18ล้านหุ้นใช่ไหม18ล้านหุ้นนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า ตัวของวันที่23 17ล้านหุ้นวันที่24 6ล้านหุ้นนะเพราะฉะนั้น2วันที่ผ่านมา23 24ล้านหุ้นเท่านั้นเอง นะเราจะเห็นว่าผู้ถือหุ้นใหญ่ ที่มีการถือหุ้นตัวนี้มีอยู่327เพราะฉะนั้นถามว่าเขาไม่จำเป็นต้องขายหมดก็ได้นะคือขายในระดับที่ทำให้ margin มันไม่ตึงหรือกลับมาสู่ maintenance margin ได้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเรามองตรงนี้แล้วเนี่ยตัวของทางด้านเราไม่รู้หรอกว่าต้องขายเท่าไหร่นะเพราะมันมีตัวอื่นๆด้วยทั้งตัว KTC XPG นะครับ TPS หรือจะเป็นตัว BEC ก็ตามเนี่ยแต่น้อยสุดเนี่ย มันก็ต้องดูอันที่หนึ่งก็คือก็ต้องมาตามดูครับว่าวันนี้ลง 30% เนี่ยคนจะเริ่มเข้ามาปะฉาดะไหมเพราะว่าหลายคนก็เริ่มบอกว่าเอ๊ะมันเริ่มถูกในเชิงพื้นฐานนะแต่ปัญหาคือมันอยู่ในภาพของการ force เนี่ยหลายคนก็ไม่อยากจะรีบเข้ามาจิ้มหลายคนก็เรียกว่ารอ ลงมือทีหลังได้เปรียบนะรอแบบให้มันได้ราคาที่มันดีก่อนแล้วก็เมื่อไหร่มันเริ่มมีปฏิกิริยาค่อยเข้าไป โบ๊ะบะโผล่ผาอีกทีเนี่ยอันนี้ก็ลองติดตามดูแล้วกันนะก็ต้องบอกว่าภาพตัวนี้เราเลยตอบไม่ได้นะว่าเมื่อไหร่ทีนี้ก็มีคำถามเพราะว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยในหนังสือพิมพ์นะครับนะต้องบอกว่าในหนังสือพิมพ์ของทางด้านก็จะมีการลงว่าเอ้ยโบก อะไรอะ โบกเสือเหลืองโบก ก็อารมณ์ประมาณโบกที่มาจากทางฝั่งของตัว ใน เดี๋ยวหาเจอรูปพอดีเดี๋ยวเอารูปให้ดูนะครับ โอเคก็จะเห็นว่าก็จะมี นะโบกเสือเหลืองลอดช่องอ่วมบัญชี Margin KTC นะ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เราตอบได้ครับ เราไม่มีการปล่อยให้กับนักลงทุนที่เป็นข่าว นะตอบเลยนะครับมีคนมาถามส่วนโบกที่เป็น เสือเหลืองก็ไปหาแล้วกันมีอยู่2โบกได้นะที่เป็นมาเลเซียแล้วก็โบกที่เป็นตัวของสิงคโปร์นะครับก็จะมีอะไรอะ DBS Vickers มีหลักทรัพย์ฟิลิปนะแล้วก็มีตัว UBK เฮียนแต่เราตอบเลยเราไม่มีการปล่อยให้กับท่านนั้นนะแต่ว่าถ้าปล่อยให้กับนักลงทุนอื่นนะที่อาจจะมีการกู้มาจิ้นซื้อ นิดๆหน่อยๆตามธุรกิจการค้ามีครับนะมีแต่ว่าไอ้ที่ปล่อยให้กับท่านผู้ถือหุ้นใหญ่ที่เป็นข่าว ไม่มีนะดังนั้นก็ต้องบอกว่าก็นักลงทุนสบายใจได้เราไม่มีปัญหาเรื่องของการบังคับขายแล้วก็เพราะว่าคนที่บังคับขายตอนนี้ก็หนาวใจนะคือขายเสร็จปุ๊บ มันได้เงินพอมาปิดหนี้หรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีผลขาดทุนที่จะต้องรับรู้ด้วยนะก็ต้องไปลุ้นสถานการณ์ลงทุนโดยรวมนะดังนั้นก็แต่ว่าตอบได้ว่าของ UBK เห็นเราท่านไม่ต้องกังวลในประเด็นนั้นนะครับ โอเค มาสู่เรื่องของตัวหุ้นแนะนำเลือกอะไรนะก็ต้องบอกว่าหุ้นแนะนำนะครับก็ ดูตลาดหน่อยเช้านี้ก็บวกอยู่แถว 0.5 0.6 กันนะในหลายๆตลาดก็ตัวแรกนะ อีออน วันนี้น่าจะมีการลดดอกเบี้ยนโยบายทีนี้ต้องบอกว่าลดดอกเบี้ยนโยบายเอาอะไรดีนะก็ต้องบอกว่ามันก็ตอบยากเพราะว่าหลายๆตัวมันก็ยังไม่ได้กลับมาดีนะครับแล้วก็อีออนเนี่ยจะเห็นว่ามันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะในการที่จะกลับไปเกิน 108 ถึงจะเปลี่ยนภาพได้แต่อย่างน้อยสุดเนี่ยในระดับปัจจุบันที่ valuation ดูน่าสนใจ PE ไม่ได้แพงมากก็อาจจะลอง monitoring ดูแล้วกันนะครับในตัวของท่าน อีออนนะ แล้วก็ตัว ส่วนใครจะไปชอบ MTC ชอบติดล้อเนี่ยอันนี้ไม่ได้มีปัญหานะเพียงแต่ว่าเราก็พยายามมาดูว่าตัวไหนที่มันคิดว่ามันน่าที่จะพอมีลุ้นในการที่จะไปได้เป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะครับแล้วก็อันที่2ก็คือตัวทางด้าน IVL ก็ยังชอบ external play อยู่ แล้วจริงๆ IVL ถ้ามาดูในทรงเนี่ยก็จะเห็นว่าเอ้ยมันก็เริ่มค่อยๆตั้งหลักขึ้นมานะโดยเฉพาะสมมุติว่าถ้าสามารถ คือต้องบอกว่าถ้าไปเทียบกันแล้วเนี่ยในกลุ่มปิโตรเคมีตัวอื่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะมี new low นะในช่วงต้นปีนี้เทียบกับปีที่แล้วตอนช่วงไตรมาส 3แต่ตัวที่ไม่มี new low กลายเป็นว่ามี IVL นะก็อาจจะเป็นถือได้ว่าเป็น relative strength เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แปลว่าเอออย่างที่สุดก็ตั้ง stop ไว้ 19 บาทนะถ้าไม่หลุดก็ลุ้นการฟื้นตัวของ IVL นะครับแล้วก็ตัวที่ 3 ก็คือ CP Axtra CP Axtra เนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้ก็ลงมาพอสมควรนะทีนี้ถ้าเราไปลองดูในหลาย ๆ มิติมันจะเห็นอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวขอไปดูตัวใน ชาร์ตแบบไหนดี มีตัวนั่นไหม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเปิดชาร์ตให้ท่านดูนิดนึง อุ้ย โอเค สมมติไปดูตัวนี้ครับ ก็จะเห็นว่าลงมาค่อนข้างจะแรงนะ แต่ว่าหนึ่งก็คือเริ่มมี bullish divergence แถวๆนี้แหละ กับอันที่ 2 คือเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปลองดูว่าการหลุดลงมาแรงๆตรงนี้เนี่ยนะครับ สมมุติเราใช้ตัวของทางด้าน โอ้ย โอเค สมมุติเราลองมาดูก็จะเห็นว่า เอ้ย จริง ๆ แล้ว เอาตัวนี้สิ โอเค ก็จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ แถวประมาณ 16.1 เนี่ย มันก็ถือว่าได้ว่าเป็น 261.8% ของ Fibonacci นะครับ แล้วก็มันก็ลงมาถึงแล้ว เพียงแต่ว่าเราก็ตั้ง เพียงแต่ว่ามันดิดเข้าในเลยเพราะก็แปลว่าตรงนี้เราอาจจะลุ้นได้ว่า เอ้ย 16.1 เนี่ยอาจจะมีโอกาสเป็นจุดที่มันจบแล้วในการลงรอบนี้นะครับ นะก็ถ้าเรามองแบบนั้นก็แปลว่าแถวๆนี้เนี่ยกับ upside ที่มันเกิดการโดดเปิดลงมาที่มันลงมาเยอะๆแถวนี้ 24 บาทเนี่ย กรอบใหญ่ๆก็เป็นกรอบใหญ่ๆในการที่เราจะลุ้นเพราะตอนเป็น next line ด้วยก็แปลว่าแถวนี้ด้าน up ด้านแถว 16 17 18 บาทแถวนี้น่าจะเป็น buying opportunity แล้วก็ขึ้นไปข้างบนเนี่ยโซนที่ต้องระวังก็คือโซนประมาณแถว 24 บาทขึ้นไปนะครับที่อาจจะเริ่มมีแรงต้านหรือเริ่มมีแรงเทค สุดท้ายตัว CENTEL นะครับ ตัว CENTEL ก็จะเห็นว่าก็ ลงมานะครับแล้วก็เริ่มค่อยๆตั้งหลักนะเพราะว่าภาพของทางด้านกลุ่มของ ตัวของโรงแรมเองก็มีสัญญาณที่มันดีขึ้นนะครับแล้วก็พอมีโครงการตรงนี้ด้วยก็น่าจะมาช่วยก็ลุ้นเท่าไหร่27 บาทที่26กว่า27 บาทที่มันจะเป็นตัว แนวต้านหรือเป็น next line แต่ตอนนี้ที่จะไปลุ้นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างนะดังก็แปลว่าวันนี้ลองดู AEON IVL นะครับตัวของทางด้าน CP Axtra แล้วก็ตัวท่าน Centel เช้าวันนี้อาจจะมีย่อๆบ้างหรือเปล่าไม่รู้เพราะเมื่อวานขึ้นแรงนะตลาดเมื่อวานขึ้นโลกเนี่ยขึ้นประมาณ 1-2% ของเราขึ้น 3.5% เพราะว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นการเกิดการ flip ด้วยเพราะว่าในขาของทางด้านคนที่มี short exposure นะครับกลายเป็นว่าเจอตลาดขึ้นแรงๆสุดท้ายก็อาจจะต้องยอมมอบตัวแล้วก็เลยกลายเป็นว่าแรงซื้อในช่วงท้ายเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นแรงที่ต้องมาไล่อาจจะจากการที่มันเกิดการเปลี่ยนภาพหรือเปลี่ยนจังหวะของการลงทุนนะครับดังนั้นก็วันนี้ถ้ามันจะมีการย่อบ้างก็อาจจะพอมีทีนี้เราขึ้นมา 1,100 จุดเนี่ยนะครับต้องบอกว่าย่อก็จะมีแนวรับที่เป็นแกปไว้ก็คือ 111093 ก็แปลว่าถ้าย่อก็ 7.8 จุดนะครับแล้วก็อาจจะเริ่มอาจจะเดินหน้าต่อก็ได้ซึ่งก็จะมีแนวต้านสำคัญประมาณ 1123 แล้วก็ 1166 นะครับดังนั้นก็ในรอบตัวนี้จริงแล้วถ้ามองไซด์เวย์กับกรอบใหญ่ๆเนี่ยมันอาจจะไปได้ไกลกว่านี้ก็ได้แต่อย่างน้อยสุดเนี่ยถ้าเรามองจากโมเมนตัมณปัจจุบันเนี่ยจุดที่มันน่าจะเป็น most probable ในการฟื้นตัวก็คือเราน่าจะลุ้นได้ 1123 ถึงประมาณ 1166 นะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ หลายๆท่านก็น่าที่จะมี เริ่มคาดหวังเริ่มยิ้มอะไรได้บ้างนะก็อย่าลืมนะต้องบอกว่าผลประกอบการไตรมาส 2 หลายๆตัวยังดูไม่ได้ดีมากนักนะดังนั้นก็แปลว่าในเชิงของการเก็งกำไรก็อาจจะต้องมองอะไรบางอย่างที่1มันมีปัจจัยบวกจากการที่คนไม่ค่อยมีกับอันที่2ก็คือการลุ้นว่าตัวทางด้านหุ้นบางตัวเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสที่มันจะ bottom ไปล่วงหน้าแล้วแล้วก็หลังผลประกอบการตอนนี้ตลาดเองเลิกมองมันไปเลยเพราะอย่างนี้เราเห็นว่าถ้าเป็นแบบนี้ค้าปลีกท่องเที่ยวนะงบไตรมาส 2ไม่ดีแต่ทุกคนรู้อยู่แล้วก็แปลว่ามันอาจจะมองผ่านตรงนี้ไปเลยนะก็วันนี้ลุ้นลดดอกเบี้ยด้วยครับที่คุณจอร์จบอกนะก็เราคุยกันเลยว่าวันนี้เราลุ้นกนง.ลดดอกเบี้ยนะเพราะว่าไม่ลดวันนี้ก็ต้องลดรอบหน้าซึ่งถ้าจะลดรอบหน้ามันก็จะมีปัญหาว่ามันอาจจะช้าไปก็ได้นะดังนั้นต้องบอกว่าเวลาที่จะให้ ยาต้านไวรัสก็ต้องให้วันแรกๆนี่แหละครับนะนั้นให้ก่อนอาการจะหนักเนี่ยดีกว่ามาตามรักษาในช่วงหลังก็ดังนั้นวันนี้เราก็ลุ้นด้วยครับว่าอาจจะมีโอกาสเห็นการลดดอกเบี้ยซึ่งน่าจะบวกกับภาพรวมของทางด้านการลงทุนนะครับโอเคเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่กับ UTRADE Morning Call ได้ทุกเช้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ